สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาเที่ยววัดที่ผมเคยบวชช่วงเด็กนะครับ วัดคลองไก่เถื่อนนะครับผม นี่ครับบรรยากาศคือที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศดีแบบดีมากๆเลยอ่ะ วัดคลองไก่เถื่อนนะครับอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ คือถ้าใครมาวัดนี้บอกได้คำเดียวไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดนะครับ ความสะอาดความปลอดภัย แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ คือห้องน้ำห้องน้ำทุกอย่างคือสะอาดมาก นี่ครับ ดูครับ ทุกคนดู เนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูบรรยากาศแบบดีๆเลย ดูครับบรรยากาศดีมาก เงียบสงบแล้วก็มีเสียงนกเสียงกา เสียงจักจั่นร้องแบบ ดีจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงบรรยากาศดีมากเนี่ย ห้องน้ำแล้วก็มีดอกไม้ด้วยครับ สวยมาก เดี๋ยวผมพามาดูพระประธานนะครับ ตอนผมบวชเณรเนี่ย ตรงเนี้ยผมจะมากวาดเป็นประจำเลยนะ แต่ไม่ได้มีพระไม่ได้มีที่ดินที่เขาสร้างมันยังไม่มีนะ เมื่อก่อนเป็นป่าแบบป่าเลยอะตอนที่ผมบวช ตอนนี้คืออาจารย์พัฒนาไปไกลมากนะครับ อาจารย์เก่งมาก อาจารย์โกเมศนะครับ ผมอาจารย์ผมสมัยผมบวชอยู่วัดนี้ ช่วยเหลือผมทุกอย่าง เนี่ยครับ พระสวยมากในป่า เนี่ยมาไหว้มานั่งเล่นพักผ่อนก็ได้นะครับ มาทำบุญ สวยจริงๆครับ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวพามากราบพระกันนะครับผม กราบพระกันเราเรากราบพระเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศโดยรวมของวัดกันนะครับ บรรยากาศสวยๆ คือมาวัดปั๊บคือความรู้สึกแรกนะครับ คืออยากมาบวชมาก เพราะว่าไปทำงานอยู่กรุงเทพคือเสียงรถดังมากความวุ่นวายจิตใจของเรานะครับ เรื่องความวุ่นวายเรื่องงานเรื่องอะไร เยอะมาก แต่เรามาแต่เราอยู่มาอยู่วัดคือแบบเงียบสงบมาก แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีความแค้น ไม่มีความโกรธ ไม่มีเรื่องที่จะต้องมานั่งคิดให้ปวดหัวนะครับ นี่ครับคือดอกไม้สวยอ่ะเดี๋ยวอันนี้เป็นโบสถ์นะครับ โบสถ์กำลังจะสร้างนะครับ โบสถ์วัดคลองไก่เถื่อนที่กำลังจะสร้าง ดูครับบรรยากาศสวยมากเลย คือพระกวาดทุกวันนะครับเนี่ยใบไม้คือเตียนเลยครับ กวาดทุกวันนะพระกิจกรรมกิจวัตรของสงฆ์วัดนี้คือไม่เคยขาดนะครับ วัดเช้าวัดเย็นไม่เคยขาด บางวัดอาจจะไม่ทำนะครับ แต่วัดของไอเถื่อนที่ผมเคยบวชมาคืออาจารย์เคร่งครัดมาก วัดเช้าวัดเย็นกิจวัตรกวาดวิหารลานเจดีย์คือไม่มีขาด ตอนนี้เป็นช่วงเวลาฉันเพลนะครับ อาจารย์ก็กำลังฉันเพลอยู่ ถ้าอาจารย์ฉันเพลเสร็จเราก็จะมา ช่วยท่านเก็บจานนะครับ แล้วก็กินข้าวที่วัด นี่ครับพระผม ตั้งแต่ผมเป็นเด็กนานแล้วนี่ อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับผม เรียนปบส ถ้าจำไม่ผิดนะ เรียนนักธรรมด้วย โรงเรียน เจริญ เจริญกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้นะครับเป็นภาพที่พระเทวทัตนะครับ โดนธรณีสูบนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นภาพที่พระพุทธเจ้านะครับ ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยานะครับ นี่ครับ